ช่วงนี้มีแต่ข่าวการคดโกงฉ้อโกงให้ได้เห็นกันแทบจะทุกวัน วันนี้เลยจะขอเอาตัวอย่างของผลกรรมของคนโกงมาเล่าให้ฟังกันค่ะ อาชีพหลักอาชีพหนึ่งของคนทางภาคอีสานก็คือการทำไร่ทำนา พอเสร็จฤดูกาลแล้ว เด็กหนุ่มเด็กสาวต่างก็พากันมาหางานทำในกรุงเทพ นายเอกก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องเข้ามา เพราะว่าเพื่อจะหางานทำหาเงินเลี้ยงครอบครัว เพราะว่าตัวเองเป็นลูกชายคนโต จำเป็นต้องหาเงินส่งให้น้องเรียน ทั้งที่ตัวเองก็เพิ่งจบชั้นประถมปีที่หก เขาคิดว่าการเข้ามาในกรุงเทพนอกจากจะหาเงินส่งให้น้องเรียนแล้ว ที่เหลือเขาจะได้ส่งให้พ่อแม่ได้ใช้ด้วย เข้ากรุงเทพตระเวนหางานอยู่ สามสี่ วันก็ได้งานทำ เป็นคนงานทำสวนดูแลต้นไม้อยู่ในบ้านเศรษฐีท่านหนึ่ง นายเอกคิดว่าเขาเองโชคดีมากที่ได้มาทำงานที่นี่ เพราะว่านอกจากจะมีที่อยู่แล้ว ยังมีอาหารการกินทุกมื้อ เงินเดือนที่ได้รับก็คงจะส่งให้ทางบ้านได้หมด แต่ที่ไหนได้ ข้อตกลงกับเจ้าของบ้าน ซึ่งเจ้าของบ้านเป็นคนหน้าเลือด ให้ทำสัญญาทำงานเป็นรายเดือนก็จริง แต่ต้องทำงานให้ครบหนึ่งปีก่อนถึงจะได้เงินแล้วก็จ่ายเป็นเงินก้อน ความที่นายเอกเป็นคนซื่อก็ไม่ปฏิเสธข้อเสนอของเจ้านายที่เป็นนายจ้าง เขาคิดว่าปีเดียวเดี๋ยวก็ถึง แล้วอีกอย่างก็ได้เป็นเงินสะสมที่มากพอสำหรับคนบ้านนอกอย่างเขา ด้วยความตกลงข้อนั้นจะรับเงินเดือนเดือนละ สี่พัน บาท ปีหนึ่งก็ สี่หมื่นแปดพัน บาท นำเงินไปซื้อที่นาเพิ่มได้อีกเป็นสิบไร่เลยทีเดียวในสมัยนั้น หลังจากทำสัญญาแล้ว นายเอกก็เริ่มทำงานวันนั้นเลย นายเอกเป็นคนขยันมาโดยสายเลือดอยู่แล้ว เขาตื่นแต่เช้าตั้งแต่พระอาทิตย์เริ่มขึ้น จะเลิกงานก็ต่อเมื่อถึงเวลาอาหารเย็น เขาทำงานด้วยใจรักมาจนเวลาล่วงเลยผ่านครบปี และวันนั้นก็เป็นวันครบสัญญาว่าจ้าง นายเอกก็เข้าไปหานายจ้างเพื่อจะขอค่าแรงงาน แล้วก็จะนำเงินจำนวนนั้นส่งให้ทางบ้าน แต่พอเอ่ยปากทวงถามไปก็ได้รับคำตอบทันที กูไม่มีเงินให้มึงอ่ะ มีแต่ลูกตะกั่วมึงจะเอาเปล่าอ่ะ นายเอกถึงกับยืนตะลึงคอตก ความจนความซื่อ ทั้งโดนหลอกใช้แรงงานมาเป็นปี ก็ไม่รู้จะโต้ตอบยังไง แต่ไอ้ที่รู้มาก็คือนายจ้างน่ะเป็นผู้มีอิทธิพลมาก ก็ยิ่งทำให้เขากลัวว่าจะตายฟรี ทางที่ดีก็คือเก็บข้าวของเสื้อผ้ากลับบ้านนอก แต่เมื่อค้นหาดูเงินที่เหลือก็มีเพียงไม่กี่บาท แทบจะไม่พอสำหรับค่ารถเมล์ในกรุงเทพซะด้วยซ้ำ เรี่ยวแรงยังพอมีทางที่ดีที่สุดก็คือเดิน เดินไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง มุ่งหน้าสู่บ้านเกิดที่บ้านสร้างแก้วจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นระยะทาง หกถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร สองวันเต็มๆที่เดินย่ำมาบนรองเท้าฟองน้ำคู่เก่า อาหารก็มีเพียงน้ำจากคูน้ำริมถนน กับเศษอาหารที่พวกกินเหลือแล้วทิ้งลงมาจากรถยนต์ลงข้างทาง และในช่วงที่แดดกำลังจัด จะหาที่พักสักครู่นั้น ก็เหลือบไปเห็นวัดแห่งหนึ่ง อยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่เข้าไปมากนัก ก็แข็งใจเดินเข้าไปตามทางนั้น แล้วก็เข้าไปหาพระรูปหนึ่ง ซึ่งบังเอิญเป็นท่านเจ้าอาวาส นายเอกก็กราบท่าน ขอพักขออาหารก้นบาตรด้วยความหิว พระท่านมองเห็นสารรูปที่ผายผอมก็รู้สึกเวทนา ก็ชี้ทางให้ไปกินข้าวกินน้ำจนเสร็จเรียบร้อย ถึงได้เริ่มไต่ถามที่มาที่ไป ซึ่งนายเอกก็ได้เล่าเรื่องราวความจริงทั้งหมด เออ ถ้ายังไม่มีที่ไป ยังไม่รู้จะไปไหนน่ะ แกก็ขออาศัยอยู่ที่นี่สักพักก็ได้ ผมอยู่เปล่าๆคงไม่ได้หรอกครับ ถ้าหลวงพ่อจะเมตตาผมก็อยากจะขอบวชเพื่อรับใช้เพื่อตอบแทนบุญคุณหลวงพ่อ แล้วแต่หลวงพ่อจะเห็นสมควรเถอะครับ ถึงจิตใจจะเป็นคนซื่อ แต่นายเอกก็ยังนึกถึงเรื่องเงินที่เจ้านายคนเก่ารับปากไว้ตลอดเวลา ใบหน้ามีแต่ความเศร้าหมอง หลวงพ่อท่านก็เมตตาแล้วก็บวชให้นายเอกเป็นสามเณร เพราะว่าอายุยังไม่ครบบวชพระ หลายเดือนต่อมา หลวงพ่อก็ดำริกับชาวบ้านและมัคคทายกวัด ว่าอยากจะหาเงินสักก้อนมาบูรณะวัด สามเณรเอกที่นั่งอยู่ด้วยก็นึกถึงเรื่องเงินเก่าค่าแรงจากเจ้านาย ว่าถ้าตนไปในเพศสมณะแล้วเอ่ยปากขอเงินค่าจ้าง เขาคงจะเห็นแก่ผ้าเหลืองให้มา และเงินก้อนนี้ก็คงจะนำมาช่วยสร้างถาวรวัตถุให้กับทางวัดนี้ได้บ้าง ถึงจะไม่มากก็ยังดีกว่ารอบอกบุญเรื่อยๆอย่างไม่มีกำหนด เมื่อเณรเอกคิดอย่างนั้น ก็นำเรื่องมาปรึกษากับสามเณรอีกรูปหนึ่งซึ่งสนิทกัน จำวัดอยู่กุฏิเดียวกัน เณรรูปนั้นก็เห็นคล้อยตาม นายจ้างของเณรเอกคงจะเกรงกลัวบาปบ้าง คงจะมอบเงินให้มา เมื่อตกลงกันแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก เดินทางมาในตอนเช้าหลังจากฉันอาหารเช้าแล้ว สายๆหน่อยก็เข้ามาถึงกรุงเทพ เณรเอกนำเพื่อนสามเณรตรงมายังบ้านของนายจ้าง คราวแรกที่ไปถึงก็พบคนสวนคนใหม่ที่เข้ามา เขาก็ถามว่ามีธุระอะไร เณรก็เล่าจุดประสงค์ที่มาให้ฟัง พร้อมกับเล่าเรื่องราวต่างๆให้รู้ เพราะเห็นว่าเป็นเด็กหนุ่มมาจากภาคเดียวกันให้ระวัง จากนั้นเด็กหนุ่มคนสวนก็นำไปพบกับนายจ้าง ครั้งแรกนายจ้างที่มีสันดานคดโกงจำสามเณรเอกไม่ได้ ก็นิมนต์ให้เข้าไปคุยกันข้างใน เออ อาตมาจะมาขอบิณฑบาตค่าแรงเพื่อนำไปบูรณะวัดที่อยู่น่ะ ซึ่งตอนนี้วัดก็โทรมมากนะโยม ขอคุณโยมจงเห็นแก่พระศาสนาด้วยเถอะนะ กรรมเก่าของเราเนี่ยก็จะได้เลิกแล้วต่อกัน เณรเอกกล่าวอย่างสุภาพ นายจ้างเนี่ยหน้าซีดเลย จะต่อล้อต่อเถียงกับพระเณรก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าดูนัก แต่คนที่มีนิสัยคดโกงโดยสันดานน่ะจะยอมเสียเงินจำนวนมากก็ย่อมเสียดาย ก็เลยหาอุบายหลีกเลี่ยง เออ พอดีช่วงเนี้ยเงินของผมมันขาดมืออยู่ครับ เออ ไม่ได้คิดจะโกงหรือว่าเบี้ยวแต่อย่างใดหรอกนะครับ แต่ว่าขอเว้นไว้ระยะสักพักหนึ่งก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวถ้าหาได้จะรีบเอาไปถวายให้ถึงที่วัดเลย หวังว่าท่านคงจะเข้าใจนะ เขาบอกอย่างนั้นและก็นิมนต์ให้กลับไปก่อน เณรก็หลงเชื่อชวนเพื่อนเณรกลับวัดด้วยความยินดี ที่จะได้มีส่วนได้บุญอันใหญ่หลวงเมื่อนายจ้างจะนำมาถวายให้ รอแล้วรอเล่า จากอาทิตย์เป็นเดือนและอีกหลายเดือนต่อมา ซึ่งทางวัดก็ได้มีเงินบริจาคจากชาวบ้านมาบ้าง การลงมือซ่อมแซมโบสถ์หลังเก่ากำลังจะเริ่ม เณรเอกก็หันหน้ามาปรึกษากับเณรคนเดิม ว่าควรจะไปทวงถามอีกครั้งกับนายจ้างที่รับปาก แล้วก็ชวนกันออกเดินทางกลับไปยังบ้านนั้น ข่าวที่ได้รับก็คือ นายจ้างเสียชีวิตไปไม่กี่อาทิตย์นี้เอง เพราะว่าโดนคนสวนคนใหม่แทงตาย ทั้งยังโดนตัดมือทั้งสองข้างขาดอีกด้วย เนื่องจากเบี้ยวเงินค่าแรงไม่ยอมจ่าย เหมือนที่ทำกับเณรเอกเมื่อครั้งอดีต ซ้ำคนสวนคนใหม่ยังขนข้าวของทรัพย์สินไปอีกเป็นจำนวนมาก รวมมูลค่าเป็นล้านบาทเลยทีเดียว คดีนี้เป็นข่าวดังมาก เพราะว่านายจ้างผู้มีอดีตเป็นนักการเมืองที่โกงกินมาหลายสมัย จนไม่มีใครเชื่อหน้า ลงสมัครเลือกตั้งครั้งหลังก็พลาดทุกครั้ง จนจะต้องย้ายถิ่นฐานจากบ้านเกิดมาหมกตัวอยู่ในกรุงเทพ ทำการค้าแล้วก็คดโกงมาเรื่อย โดยอาศัยบารมีเดิมเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไม่มีใครทำอะไรให้ แต่สุดท้ายก็ต้องมาจบชีวิตกับคนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ก็อาจจะเป็นไปได้ที่คนสวนคนใหม่ได้รับรู้ถึงกลโกง แล้วก็กลัวว่าจะโดนโกงเหมือนเณรเอก ก็เลยรีบลงมือซะก่อน เมื่อลงมือฆ่าแล้วก็กวาดทรัพย์สินไปได้ แล้วก็หายเข้ากลีบเมฆไป ไม่มีใครรู้ว่าคนฆ่าเป็นใคร อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร ชื่ออะไร เพราะว่านายจ้างต้องการจะโกงเพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้คิดถึงข้อผิดพลาดอะไรที่จะเกิดขึ้น ไม่ได้ทำหลักฐานอะไรเลย สามเณรได้ยินแล้วก็รำพึงบอกว่า เฮ้อ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็ย่อมไม่ละเว้น อาตมาอโหสิกรรมให้โยมแล้ว คงไม่มีคำใดกล่าวได้ดีกว่านี้อีกแล้ว เพราะว่ากรรมก็สนองกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า เมื่อเจอคนโกงต้องหยุดพูดหรือทำอย่างไร ให้มีสติ มีขันติธรรม และสร้างฉันทะให้มากขึ้น การที่คนโกงแวะมาเยี่ยม เสมือนทำให้เราได้ปรับจิตปรับใจให้เข้มแข็ง รู้จักการเมตตา รู้จักการยึดมั่นในคุณความดี ไม่วิ่งตามกระแสอธรรมทุจริตนั้น พระไพศาล วิสาโล